อ่าท่านแต่ตาหลุยไม่ทันหลวงปู่หรอกอ่าแล้วท่านก็ไปอยู่กับหลวงปู่มาสิบกว่าปีนะอ่าท่านก็เมตตาสอนสั่งให้ฉันทำให้ถูกต้องอ่าทำให้ถูกอย่าทำผิด ถ้าต่อไปภายหน้าเป็นครูบาอาจารย์ก็ถ้าทำผิดแล้วมีใครเขาจะมาหาเดี๋ยวก็พากันผิดไปหมด อ่าท่านก็สอนก็สั่งเอาไว้ ทำตัวให้มันเหมาะสม อ่าเป็นได้อย่างนั้นหลวงปู่ท่านไม่มีพิธีรีตองอะไรก็ดีท่านสอนท่านสั่งมา เป็นอย่างนั้นตาหลุยอ่าท่านท่านหลวงปู่หลุยธรรมทะโลธรรมทะโลนิฉายาท่านอ่าท่านพระครูสังฆลักษณ์อ่าพระครูสังฆลักษณ์แล้วก็อ่าหลวงปู่หลุย อ่าตอนหลังนี่อ่าพระครูวินัยทรท่านมาเป็นพระครูวินัยทร ท่านท่านมรณะเมื่ออายุอ่าแปดสิบสี่ปี แปดสิบสี่ปีหลวงปู่มรณะในวัดนั่นนะคือว่าท่านอยู่มาแปดอ่าห้าสิบกว่าพรรษามันถ้าจำไม่ผิดนะห้าสิบกว่าพรรษา เออจะเป็นห้าสิบสามหรือเปล่า ไม่ใช่ให้หวยนะจ๊ะพระบูชาอ่าหลวงปู่ทองมาอยู่ที่บ้านมาบูชาเนี่ยเราก็อย่าทำผิดศีลก็อย่าทำผิดกฎหมายถ้าเราไม่ทำผิดศีลเนี่ยจะไม่มีใครรังเกียจเพราะว่าคนอยู่ในศีลในธรรมเนี่ยเขาจะมีขอบเขตอ้าวหนึ่งเขาจะเว้นจากการฆ่าสัตว์ สองเว้นจากการลักทรัพย์ อ้าวสามเว้นจากการประพฤติผิดในกามสี่เว้นจากการพูดปดห้าเว้นจากการดื่มสุราคือท่านให้เว้นศีลของเราว่านี่ห้าข้อเนี่ยถ้าวันนี้เว้นไม่ได้ถ้ามันจะขาดจะว่าไปแหว่งเอาไม่เป็นไรช่างมันพรุ่งนี้เอาใหม่ไม่ต้องสมาทานไม่ต้องต่อกันศีลฆราวาส ถ้าเกิดศีลห้าข้อเนี่ยเรารักษาได้หลวงปู่ท่านบอกว่าหลวงปู่หลุยนะหลวงปู่หลุยท่านบอกว่าวันเนี้ยร่างกายเราเป็นมนุษย์แต่ว่าใจเป็นเทวดา แต่ถ้าเราทำอย่างนี้ได้จนชีวิตหาไม่รักษาศีลห้าจนหมดอายุนะท่านบอกว่าสามารถปิดอบายภูมิได้ หลวงปู่ท่านก็จะสอนศิษย์ให้รักษาศีลห้ากันถ้าส่วนใหญ่เออท่านบอกว่าถ้าวันนี้เจ๊งช่างมันพรุ่งนี้เอาใหม่แต่อย่าให้มันเจ๊งทุกวันท่านบอกศีลห้าของหลวงปู่เนี่ยที่เราฟังกันมาท่านก็บอกว่ามันเป็นเครื่องวัดระดับจิตใจมนุษย์ ถ้ารักษาได้ห้าข้อร่างกายเป็นมนุษย์ใจเป็นเทวดาถ้ารักษาสี่ข้ออ้าวเจ๊งไปหนึ่งเหลือสี่ท่านก็บอกว่ายังดีอ่าเป็นสัตว์ไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นมนุษย์แปดสิบ อ่าถ้าเสียไปหายไปสองข้อท่านก็บอกก็ยังดีอ่าเป็นมนุษย์หกสิบอ่าเป็นสัตว์สี่สิบถ้าเหลือสองข้อละเจ๊งไปสามข้อท่านบอกแย่หน่อยเว้ยหางจะโผล่แล้วนะเว้ยอ่าสามข้อเนี่ยถ้าเกิดรักษาเหลือข้อเดียวล่ะก็ยังดีกว่าไม่มีเลยแต่ถ้าเกิดหมดเลยละไม่ได้สักข้อหนึ่งก็ไม่เป็นไรถ้าเป็นผู้ชายก็โมฆะบุรุษวันนั้นนะถ้าเป็นผู้หญิงก็โมฆะสตรีเจ๊งวันนี้ศีลอะไรไม่ได้พรุ่งนี้เอาใหม่สอนลูกศิษย์ท่านบอกว่า เออให้รักษาศีลเจริญภาวนาทำสมาธิถ้าเราทำได้ก็ทำถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ทำหมายความว่าต้องใช้ความพยายามทำหน่อยแต่คนเราธรรมดาเนี่ยมันปวดเมื่อยและการทำงานทุกคนเนี่ยแต่ถ้าก่อนจะนอนนะก็สวดมนต์สักนิดนึงถ้าพอมีเวลาก็เอาทำสมาธิสักหน่อยหนึ่งมันก็จะเกิดมหาตกุศลแก่ครอบครัวและตัวเรา ท่านบอกว่าถ้าในบ้านนั้นน่ะมันจะมีกี่คนแล้วแต่แต่ถ้าเกิดเราสวดมนต์คนหนึ่งท่านบอกว่าการสวดมนต์ก็เหมือนกับเทียนเล่มหนึ่งจุดเทียนเล่มหนึ่งขึ้นมาก็ไล่ไล่ความมืดเท่ากับแสงเทียนหนึ่งเล่มถ้ามีสองคนก็กำลังเทียนสองเล่มถ้าสามคนความสว่างก็จะเกิดขึ้นกำลังเทียนสามเล่มเนี่ยท่านบอกอย่างเงี้ยถ้าถ้าบ้านไหนมีคนเยอะไม่ได้สวดมนต์ท่านบอกมืดเป็นอย่างนั้น